มาวันนี้ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ฟัง วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับเรื่องตำนานแม่น้ำโขง กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีพญานาคราชสองตัว เป็นเพื่อนรักกันมาก ชื่อพญาศรีสุทโธนาคกับพญาสุวรรณนาค ทั้งสองแบ่งกันปกครองเมืองบาดาล หนองกระแส ฝ่ายละครึ่งเมือง ซึ่งคนสมัยก่อนเชื่อกันว่าหนองกระแสคือเมืองบาดาลอยู่ใต้ทะเลสาบหนองหาน พญานาคทั้งสองนั้นมีพญานาคบริวารฝ่ายละห้าร้อยตัว ทุกๆปีทั้งสองฝ่ายจะไปมาหาสู่กันเพื่อเยี่ยมยามถามข่าวถึงสารทุกข์สุขดิบกันอยู่เสมอมิได้ขาด อยู่มาวันหนึ่งพญาศรีสุทโธนาคได้พาบริวารออกไปล่าสัตว์ในป่า เผอิญล่าได้ช้างป่าตัวหนึ่ง พญาศรีสุทโธนาคนึกถึงสหาย พญาสุวรรณนาคจึงชำแหละเนื้อช้างให้บริวารนำไปให้ครึ่งตัว เมื่อพญาสุวรรณนาคได้รับของฝากจากเพื่อนรักเป็นเนื้อช้าง ก็มีความยินดี จึงได้ส่งสารแสดงความขอบใจมายังพญาศรีสุทโธนาค ทั้งบอกว่าในโอกาสหน้า ตนคงจะได้ส่งของฝากมาเป็นของตอบแทนบ้าง วันหนึ่งพญาสุวรรณนาคได้พาบริวารออกไปล่าสัตว์ในป่า โดยล่าได้เม่นมาหนึ่งตัว พญาสุวรรณนาคจึงสั่งให้ชำแหละเนื้อเม่น แล้วแบ่งออกเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งเอาไว้กินเอง และอีกส่วนหนึ่งให้บริวารนำไปให้แก่พญาศรีสุทโธนาค เพื่อเป็นของฝาก พญาศรีสุทโธนาคเมื่อได้รับเนื้อเม่นเห็นว่ามีจำนวนน้อย บิดกับเนื้อช้างที่ตนนำไปให้ก็เริ่มเกิดอาการไม่พอใจ โดยคิดว่าเม่นน่าจะตัวใหญ่กว่าช้าง เพราะขนเม่นยาวกว่าขนช้าง จึงไม่รับของฝากนั้น พอพญาสุวรรณนาคทราบดังนั้นก็ไม่สบายใจ รีบเดินทางมาอธิบายชี้แจงให้พญาสุทโธนาคฟังว่า แม้ขนเม่นจะยาวกว่าขนช้าง แต่เม่นก็ตัวเล็กกว่าช้างมาก ฉะนั้นเนื้อเม่นครึ่งตัวจึงน้อยกว่าเนื้อช้างครึ่งตัวแน่นอน แต่พญาสุทโธนาคก็ไม่ฟัง เหตุผลหาว่าสุวรรณนาคเอาเปรียบตน จึงเกิดการโต้เถียง ทะเลาะกันอย่างรุนแรง จึงถึงประกาศท้ารบกันเกิดขึ้น พญาศรีสุทโธนาคผู้ทะลุจึงยกทัพนาคมาบุกประชิดติดชายแดน เมืองหนองกระแสด้านที่อยู่ในความปกครองของพญาสุวรรณนาค การเครื่องพลอย่างรีบร้อน ทำให้น้ำในทะเลสาบหนองกระแสขุ่นคลักเป็นสีชมพู ฝ่ายพญาสุวรรณนาคเห็นดังนั้นก็จนใจต้องพาบริวารออกต่อสู้กับเพื่อนรัก เพื่อป้องกันแคว้นในปกครอง พญานาคทั้งสองฝ่ายได้เข้าต่อสู้ประหัตประหารกันอยู่นาน ถึงเป็นเวลาเจ็ดปี แต่ก็ยังไม่มีฝ่ายใดชนะอย่างเด็ดขาด สงครามนาคครั้งนี้ทำให้โลกสั่นสะเทือน สั่นไหวและสะท้านไปถึงสวรรค์และบาดาล เดือดร้อนกันไปทั่วทั้งมนุษย์เทวดาและนาค จากเรื่องที่เข้าใจผิดกันเพียงเล็กน้อยเท่านั้น พญาแถนผู้เป็นใหญ่บนสวรรค์เป็นเหตุการณ์ทั้งหมด เกิดขึ้นจึงเสด็จมายังโลกมนุษย์ ณ บริเวณสนามรบที่เมืองหนองกระแส พร้อมมีเทวโอการว่า ข้าพญาแถน จอมสวรรค์ผู้ยิ่งใหญ่ ขอสั่งให้สองฝ่ายหยุดรบกัน พวกเจ้าไม่มีใครเก่งกว่าใครหรอก และขอประกาศให้เมืองหนองกระแสเป็นเขตปลอดสงคราม ให้ทั้งสองจงพาโผพาพลออกจากเมืองหนองกระแสโดยด่วนที่สุด ถ้าเจ้าทั้งสองเก่งจริง ของจงอย่าไปสร้างแม่น้ำแข่งขันกันเถิด ใครสร้างแม่น้ำถึงทะเลก่อน ถือว่าผู้นั้นเป็นผู้ชนะ และข้าจะปล่อยปลาบึกลงในแม่น้ำสายที่สร้างเสร็จก่อน พอสิ้นเทวโองการ พญานาคทั้งสองต่างก็พาโผพลแยกย้ายกันไปในทันที โดยพญาศรีสุทโธนาคผู้มีอารมณ์อันมุทะลุดุดันและมุ่งหวังเอาชนะ ได้สร้างแม่น้ำในทางทิศตะวันออกของเมืองหนองกระแสอย่างรีบร้อน ไม่มีพิธีกันเอาเสร็จเข้าว่า แม่น้ำจึงคดเคี้ยวเลี้ยวไปมาตามแนวภูเขา จึงเรียกว่าแม่น้ำโขง ต่อมาเพี้ยนเป็นแม่น้ำโขง ส่วนพญาสุวรรณนาค ผู้ใจเย็นสุขุมลุ่มลึก พาไพร่พลสร้างแม่น้ำมุ่งไปยังทางทิศใต้ของเมืองหนองกระแส โดยตั้งใจสร้างอย่างพิถีพิถันเป็นเส้นตรง เพื่อย่นระยะทางในการสร้างแม่น้ำสายนี้จึงเรียกชื่อว่าแม่น้ำน่าน ผลของการสร้างแม่น้ำแข่งกันในครั้งนี้ ปรากฏว่าพญาศรีสุทโธนาคเป็นฝ่ายชนะ พญาแถนจึงปล่อยปลาบึกซึ่งเป็นปลาน้ำจืดขนาดใหญ่ที่สุด ลงในแม่น้ำโขง และเป็นแม่น้ำสายเดียวเท่านั้นที่มีปลาบึกอาศัยอยู่ จนถึงทุกวันนี้ ขอจบการนำเสนอเรื่องตำนานริมแม่น้ำโขง จากนาย Phattharawat Tangkunphalsan